เพียงแต่สอนนั้นไซไม่ลำบาก เป็นครูนี่สิยากเป็นหนักหนา เพราะต้องใช้ศิลปะวิทยา อีกมีความเมตตาอยู่ในใจ บทประพันธ์ของศาสตราจารย์หม่อมหลวงปิ่นมลากุล เพราะหน้าที่ของครูไม่ใช่แค่การสอน หากรวมถึงการมอบความรักความหวังดีให้กับลูกศิษย์ น่าจะเป็นคำตอบที่เหมาะกับคุณครูแอ้ หนึ่งในผู้รับรางวัลครูขวัญศิษย์จากมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเด็กอีกหลายคน รวมถึงบ่มเพาะทักษะครูมืออาชีพให้กับนักศึกษาฝึกวิชาชีพครู ในครูคลับ คลับของครู ตอนครูคือความห่วงใย
ค่ะดิฉันนางสาวพัชรีทวีทรัพย์ค่ะครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนวัดอมรินทรารามค่ะเป็นครูประจำชั้นค่ะนักเรียนชั้นป หนึ่งทับสี่ค่ะ สิบห้าสิบหก ปีแล้วค่ะรวมตั้งแต่ยังฝึกสอนที่นี่ด้วยค่ะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะที่สอนเกี่ยวกับเด็กป หนึ่ง ซึ่งป หนึ่ง ของเราเนี่ยเน้นในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้รู้จักพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ซึ่งวันนี้เราเรียนในเรื่องของสระโอเราให้ความรู้เกี่ยวกับเด็กว่าสระโอเนี่ยเขียนอย่างไรออกเสียงอย่างไรเสียงสั้นหรือเสียงยาวเขียนไว้ด้านหน้าหรือด้านหลังของพยัญชนะแล้วก็ให้นักเรียนฝึกออกเสียง เด็กๆมาดูกันว่าตัวไหนคือสระโอ สระโอตัวไหนเอ่ยหนึ่ง สีอะไรคะ สีชมพูถูกต้องค่ะ อ่า ขอไข่ขออะไรคะ ขอโอ โข อ่าต่อไป คุณครูแอจะเล็งเห็นว่าอาการที่เด็กได้รับการยอมรับนะคะก็คือกิจกรรมแต่ละกิจกรรมเนี่ยเด็กจะเสนอตัวขึ้นมาว่าอยากทำอยากทำเมื่อเขาได้ทำในสิ่งที่เขาได้ทำแล้วเนี่ยเหมือนกับเขาได้คือมีใจฟูเขาทำได้เขาทำเก่งแล้วถ้าได้รับคำชื่นชมหรือคำยกย่องจากคุณครูก็คือขวัญและกำลังใจในการเรียนทำให้เขาอยากเรียนแล้วก็สนุกกับการเรียนในวิชาวิชานี้ค่ะ มอ อ่ามอโอโมที่เด็กๆเห็นในชีวิตประจำวันมีโมอะไรบ้าง โมโหใครโมโหใครตอบโมโห อ่าโมโหแล้วอะไรอีกคะโมอะไรอีกโมนาชื่อเพื่อนใช่ไหมมีโมอะไรอีกคะโมอะไรอีกลูก ผลไม้อะไรนะที่มีโม แตงโม มีอะไรอีกนอกจากผลไม้แล้วมีอย่างอื่นไหม นะโมอ๋อนะโมตัสสะสวดมนต์ใช่ไหมคะเออวิถีพุทธก็มานะคะ นะโมโมนาก็คือคุณครูพยายามที่จะเชื่อมเข้าไปในชีวิตประจำวันเช่นคำว่า อะไรนะคะโมอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆเห็นอะไรบ้างโมบางคนก็บอกแตงโมโมนาก็อาจจะเป็นชื่อของเพื่อนโมนานะโมก็คือเหมือนกับเราสวดมนต์ไหว้พระทุกวันเราก็จะได้ยินคำว่านะโมตัสสะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะพยายามเชื่อมการเรียนรู้ในห้องเรียนกับชีวิตจริงของเด็กค่ะ เป้าหมายอันแรกในเรื่องของตอนแรกนำเข้าสู่บทเรียนเลยนะคะในเรื่องของเกมคุณธรรมจริยธรรมคุณครูก็จะนำในเรื่องของสังคมคุณธรรมจริยธรรมมาสอดแทรกในการจัดการเรียนการสอนซึ่งอาจจะดูแล้วมันอาจจะไม่เข้ากับวิชาภาษาไทยแต่ว่าเด็กได้นำไปใช้ในชีวิตจริงให้เด็กแยกแยะได้ว่าอันไหนเป็นคุณธรรมและอันไหนเป็นจริยธรรมในการใช้ชีวิตประจำวันเช่นการเข้าแถวเติมเงินเป็นคุณธรรมหรือจริยธรรมซึ่งตรงนี้เราก็พยายามปลูกฝังให้เด็กได้แยกแยะว่าสิ่งไหนควรทำหรือสิ่งไหนไม่ควรทำเพราะว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำพระราชทานค่ะเราก็จะนำตรงนั้นมาเชื่อมโยงในการจัดการเรียนการสอนของเราค่ะทีนี้ในเรื่องของการอ่านคำเนี่ยเมื่อเด็กรู้จักแล้วว่าสระโอมีเสียงยาวออกเสียงยังไงอ่านอย่างไรเมื่อคุณอ่านได้คุณเติมได้การที่เด็กออกไปแสดงกิจกรรมหน้าชั้นเรียนก็คือการที่เด็กได้มีส่วนร่วมขอกดจับฉลากกดเพื่อสุ่มให้ได้เพื่อนพอเพื่อนได้บางคนได้ดีใจมากเหมือนกับดีใจเหมือนสอบได้ที่หนึ่งอะไรเงี้ยดูแล้วเราเห็นว่าเด็กเกิดความสนุกในการเรียนแล้วก็อยากให้เด็กชื่นชอบในการเรียนภาษาไทยอยากมาโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กพอเด็กเกิดการเรียนรู้เห็นตรงเนี้ยสนุกสนานคุณครูครับอ่าผมยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยคุณครูยังเนี่ยเขาจะเรียกร้องอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องไปตามที่เขาต้องการเหมือนคุณครูให้ความสำคัญกับเด็กทุกๆคนให้กับตัวเด็กทุกๆคนเมื่อเด็กได้รับความรู้ว่าคุณครูเออเอาใจใส่ดูแลให้ความสำคัญกับเขาเนี่ยก็เหมือนกับเขาอุ่นใจเหมือนกับว่าเราเป็นแม่คนที่สองใช่ไหมคะเหมือนกับว่าเอออยู่ใกล้คุณครูแล้วรู้สึกดีเนาะทำให้เราชอบเรียนวิชานี้นำมาอ่านได้เขียนได้เติมได้แล้วก็พัฒนาไปสู่การอ่านการเขียนแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ อ่าเลขที่ใครเอ่ย <laughs> ใครอ่ะ โอ้มามา อาจ้าจ้าจ้าอาดีใจด้วยมาเชิญค่ะเชิญค่ะ <laughs> อ่าพอเขียนแล้วสระโอเด็กๆอ่านว่า อโอโอ อนุบาลที่ที่ที่มาเรียนป หนึ่ง นะคะมีทั้งอนุบาลที่เป็นอมรินทร์ของเราเอง นะคะแล้วก็อนุบาลจากรอบนอกมีทั้งโรงเรียนของรัฐบาลแล้วก็เอกชนเพราะฉะนั้นนักเรียนจะมีความแตกต่างกันในระหว่างบุคคลค่ะยังไม่รู้เทคนิคในการจับดินสอหรือว่ารู้จักพยัญชนะสระวรรณยุกต์ตรงนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของครูป หนึ่ง ที่เราจะต้องมาดูแลพิเศษให้กับเด็กกลุ่มนี้นะคะโดยการสอนซ่อมเสริมให้เขาในช่วงเวลาพักกลางวันค่ะแล้วก็ช่วงเช้าเราก็จะเป็นการอ่านให้กับนักเรียนแบบตัวต่อตัวอ่านทีละคนให้เด็กรู้จักพยัญชนะออกเสียงมาให้ครูซิว่าแบบนี้แบบนี้ถูกต้องไหมแล้วก็มีการเซ็นกำกับว่านักเรียนได้อ่านพร้อมกับถ่ายภาพลงในไลน์กลุ่มให้ผู้ปกครองได้รู้ว่าวันนี้ลูกคุณมาแล้วได้อ่านหนังสือหน้านี้แล้วก็ทำให้ผู้ปกครองเนี่ยเกิดความไว้ใจแล้วก็รู้สึกอุ่นใจเมื่อลูกได้มาอยู่ที่เราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทักษะวิชาการหรือการดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ เราก็จะเน้นในเรื่องของการรู้จักผู้เรียนค่ะปลูกฝังเขาก็คือเน้นในเรื่องของการรู้จักผู้เรียนรู้จักเขาโดยการสอบถามพูดคุยการถามผู้ปกครองให้รู้ว่าเขาเป็นยังไงยังไงมีความพร้อมอะไรยังไงรู้จักผู้เรียนค่ะแล้วก็ สร้างความเชื่อมั่นให้เขาให้เขารู้สึกว่าเออเมื่อมาโรงเรียนแล้วเขามีความอุ่นใจเหมือนอยู่ใกล้แม่มีอะไรเขาก็อยากพูดอยากปรึกษาคุณครูครับอันนี้หนูทำไม่ได้เนี่ยอยากให้เขาเข้าหาค่ะแล้วเขาเข้าหาแล้วเขามีปัญหาอะไรเขาก็จะเล่าให้เราฟังค่ะแล้วก็ให้ในการจัดการเรียนการสอนอะไรอย่างเงี้ยก็อยากพยายามให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมได้แสดงความสามารถในตัวเองออกมาเราจะได้รู้ว่าคนนี้ยังไงคนนี้ยังไงควรจะเสริมหรือควรจะปรับยังไงเวลาที่เกิดว่าผู้ปกครองมารับในตอนเย็นเนี่ยเราเจอผู้ปกครองผู้ปกครองก็จะถามว่าวันนี้ลูกเป็นยังไงบ้างคะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราก็จะบอกว่าวันนี้ลูกเป็นแบบนี้แบบนี้อยู่บ้านเป็นไหมคะแม่ก็จะบอกว่าอ๋ออยู่บ้านก็เป็นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเราจะได้หาแนวทางร่วมกันแก้ไขเพื่อพัฒนานักเรียนทั้งผู้ปกครองแล้วก็ตัวของครูเอง หัวใจสำหรับการศึกษาก็คือในเรื่องของการพัฒนาเด็กมองมองที่เด็กคุณครูคิดว่าการที่เรา ให้เด็กเห็นความสำคัญในตนเอง เพราะว่าความแตกต่างระหว่างบุคคลเหมือนนิ้วมือเราเนี่ยมันมันไม่เท่ากันเนาะเพราะฉะนั้นเด็กที่จะมาจากอนุบาลแต่ละที่หรือว่าเด็กความพร้อมมาจากครอบครัวสถานะเศรษฐกิจการดูแลหรือว่าสถานภาพทางครอบครัวก็จะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นคุณครูอยากให้ทุกคนเนี่ยที่มาจากหลายๆที่เนี่ยมี ความพร้อมแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตนเองโดยพยายามที่จะให้ความสำคัญกับเขารู้จักเขาพยายามเรียกชื่อจริงนามสกุลจริงเข้าหาเขาเขามีอะไรเขาจะได้กล้าบอกกล้ากล้าพูดคุยกับครูก็คือให้ให้ใจเขาอะค่ะให้เขาเกิดความเชื่อมั่นในครูมีอะไรก็อยากบอกทำให้เหมือนกับประมาณว่าเป็นแม่คนที่สอง เคสน่าห่วงที่สุดนี่คืออ่าเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมานะคะเป็นเคสที่แบบว่าช่วงเช้าเนี่ยมาเรียนสายมาก แล้วเราก็มีความสงสัยว่าเด็กคนนี้เขาเป็นอะไรทำไมเขาถึงมาโรงเรียนสายแล้วก็มาถึงก็แต่งตัวไม่เรียบร้อยเหมือนกับเพิ่งตื่นแล้วออกจากที่นอนแล้วเราก็ถามว่าวันนี้ใครมาส่งเขาจะตอบว่าย่ามาส่งย่ามาส่งจนวันหนึ่งคุณครูบอกว่ามันมันมันสายแบบนี้มันบ่อยนะมันน่าจะมีอะไรแล้วแหละจากนั้นเราก็อ่าเราก็รู้แล้วว่าเด็กคนนี้เขาต้องการความช่วยเหลือแล้วเป็นแบบนี้เราก็เลยออกไปเยี่ยมบ้านค่ะ ก็พบว่าปู่ที่บ้านก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตบ้านก็คือเป็นเพิงธรรมดานี่เลยค่ะแล้วก็ไม่มีไฟฟ้าใช้เพราะว่าไม่มีเงินจ่ายค่าไฟแล้วก็โดนตัดหม้อแปลงต้องไปเชื่อมไฟจากข้างบ้านมาพอมืดปุ๊บเขาก็จะไม่ได้ทำการบ้านแล้วถ้าวันไหนเขากลับไปค่ำนี่ก็คือเป็นสาเหตุที่เขาไม่มีแสงสว่างที่จะต้องทำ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 การบ้านอย่างเงี้ยค่ะคือบางทีเขาก็ต้องตื่นมาทำตอนเช้าเพื่อที่จะให้เสร็จได้มาส่งคุณครูอันนี้ก็คือปัญหาของครอบครัวเมื่อเราไปลงพื้นที่ทราบอย่างนั้นปุ๊บเราก็นำเรื่องทำบันทึกข้อความถึงท่านผู้อำนวยการนะคะท่านก็อนุเคราะห์ให้ความช่วยเหลือในเรื่องหลายๆอย่างเลยก็ทำให้เด็กคนนั้นก็ได้รับโอกาสเท่าเทียมเพื่อนแล้วก็ตอนนี้ก็จบไปแล้วค่ะเรียนมหาลัย
ครูแอ้หรือคุณครูพัชรีเนี่ย ในในในงานที่เขาได้รับมอบหมายก็คือเขาเป็นหัวหน้าสายชั้น สิ่งที่เห็นความเป็นผู้นำของเขาก็คือมอบหมายงานอะไรก็ตามเขาจะรับผิดชอบเต็มที่ เขามีงานพิเศษหลายอย่าง เป็นคุณครูหัวหน้าสายชั้นเป็นคุณครูที่ดูแลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดูแลโรงเรียนวิถีพุทธนะคะแล้วก็ เป็นคุณครูที่ดูแลในเรื่องของ พฤติกรรมนักเรียนเหมือนคล้ายๆกับจะเป็นคุณครูฝ่ายปกครองรางวัลเจ้าฟ้ามหาจักรีเนี่ยเป็นงานที่ คุณครูต้องทำแล้วก็เกิดผลกับเด็กจริงๆซึ่งสองคนเนี่ยเขาก็มีผลที่เกิดกับเด็กจริงๆอย่างเช่นตามไปดูแลเด็กที่บ้านไปให้ความช่วยเหลือสำหรับเด็กที่มีปัญหาทางบ้าน อย่างเช่นเด็กยากจนไม่มี ทุนการศึกษาทางบ้านลำบากเดือดร้อน ไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟเนี่ยคุณครูพัชรีเนี่ยลงไป ที่บ้านเด็กจริงๆแล้วก็ติดตามไปดูแลแล้วก็ช่วยเหลือเด็กจริงๆ
รางวัลครูเจ้าฟ้านี่ก็คือเป็นลูกศิษย์ที่เคยเรียนตั้งแต่ป หนึ่ง ค่ะตอนนี้เขาเรียนที่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวที่สมุทรปราการแม่เขาทำงานที่นี่แหละค่ะแม่ทำงานที่นี่มีลูกสองคนครูแอ้ก็ดูแลลูกบุคลากรด้วยเพราะว่าลูกบุคลากรส่วนมากก็จะให้เรียนกับเรา เรียนกับเราเราก็จะดูแลทุกอย่างเลยในเรื่องของการอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นมีทุนการศึกษาอะไรก็คอยสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมเนื่องด้วยผู้ปกครองเขาก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยค่ะแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็รายได้เขาก็อาจจะไม่พอในการที่จะใช้จ่ายในการเลี้ยงดูลูกสองคนค่ะแล้วก็คอยมีทุนมีอะไรเราก็จะมอบให้เขาแล้วเขาก็คงจะประทับใจแล้วก็อ่านออกเขียนได้แล้วก็ดูแลติดตามเขาไปเรื่อยๆค่ะเขาก็ยังมีความประทับใจทุกวันนี้เวลาเขากลับมาเยี่ยมแม่เขาก็จะแวะมาหาครูมาไหว้เป็นสาวเรียนมหาลัยเลยค่ะเขาก็เล่าว่าเขาก็ขอบคุณที่ทำให้เขาอ่านออกเขียนได้อ่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาประทับใจแล้วนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเขากลับมาเขามาเจอห้องเดิมเมื่อก่อนหนูหนูนั่งตรงนี้คุณครูคุณครูจำได้ไหมคุณครูบอกหนูว่าเนี่ยเธอเปียผมอย่างนั้นอย่างนี้นะเธอจะไม่สวยอย่างเงี้ยหนูจำทุกอย่างของครูเลยตั้งแต่วันนั้นมาหนูก็จะไม่ทำแบบนั้นอีกครูก็ยังคิดว่าเอ้ยบางคำบางคำที่เราบ่นออกไปเนี่ยเหมือนจะทำให้เด็กเขาแบบไม่พอใจหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าเขาเก็บไปคิดแล้วก็ปรับปรุงตัวเองแล้วยังนึกถึงคำของเราได้แล้วยังขำด้วยว่าคุณครูพูดอย่างเงี้ยกับหนูแต่ไม่น่าเชื่อว่าหนูยังจำและหนูนำไปปรับปรุงตัวเอง เขาฝังอยู่ในใจของเขาแล้วทำให้เราฟังปุ๊บเราเรามีความรู้สึกที่เธอศรัทธาฉันขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยังคิดว่าเออเราก็ยังเป็นครูตัวน้อยๆเป็นมดงานตัวหนึ่งที่มีส่วนในการพัฒนาบุคลากรพัฒนาคนเพื่อเป็นอนาคตของชาติซึ่งตอนนี้น้องเขาก็น่าจะใกล้เรียนจบแล้ว นอกจากน้องขวัญขวัญพิจาที่ว่าอยู่มหาลัยหัวเฉียวแล้วก็ยังมีน้องมัธยม นักเรียนมัธยมที่เป็นลูกครูและบุคลากรที่นี่ที่เราเคยสอนมาแล้วก็มีนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสมเด็จเจ้าพระยาที่อยู่ใกล้ๆที่เขาเคยมาฝึกสอนกับเราที่เกิดความผูกพัน แล้วก็ฝึกสอนแล้วเราก็ให้น้องได้ทำงานหน้าที่ของครูเพื่อที่จะจบออกไปแล้วเป็นครูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หลายคนก็ได้บรรจุ หลายคนก็ได้บรรจุแล้วก็ยังก็เขียนเขียนจดหมายมาให้เราบางคนก็ยังยังฝึกงานอยู่รอจบก็ก็เขียนจดหมายมาให้ครูชื่นชมแล้วก็ขอบคุณในการอบรมสั่งสอนแล้วก็ทักษะชีวิต เริ่มต้นตั้งแต่เรื่องของเวลามาเลยค่ะเพราะว่านักศึกษาทุกรุ่นที่มาฝึกจะมีอยู่คุณครูท่านหนึ่งอยู่ห้องข้างๆเนี่ยค่ะมาฝึกสอนจนตอนนี้ได้บรรจุได้ทำงานร่วมกันแล้วก็เป็นเพื่อนในสายชั้นเดียวกันอยู่ห้องข้างๆเนี่ยค่ะคุณน้ำค่ะก็คือสอนทุกคนเลยค่ะในเรื่องของการรักษาเวลาเวลานี้สำคัญที่สุดเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเราอยู่กับเด็กเล็กคุณครูเนี่ยจะพยายามมาโรงเรียนแต่เช้าจะไม่ไม่ค่อยเกินหกโมงเช้ามาถึงปุ๊บเราจะถ่ายรูปลงในไลน์กลุ่มผู้ปกครองป หนึ่งทับสี่เพื่อให้ผู้ปกครองรู้ว่าคุณครูมาถึงห้องแล้วเหรอ บางคนผู้ปกครองทำงานศิริราชหรือทำงานใกล้ๆที่จะต้องมีแบบเข้าเวรต้องไปแต่เช้าเขาก็เอาลูกมาหย่อนไว้หน้าโรงเรียนลูกก็เดินขึ้นห้องคุณครูก็ถ่ายรูปแชทไปในไลน์กลุ่มผู้ปกครองก็กดสติกเกอร์ให้ขอบคุณครับนั่นหมายความว่าเขาก็ได้รับการดูแลผู้ปกครองก็อุ่นใจว่าครูมาโรงเรียนแต่เช้ามาดูแลเด็กเมื่อมาถึงปุ๊บเราให้เด็กอ่านหนังสือติดตามงานที่ค้างอย่างเงี้ยค่ะนักศึกษาฝึกประสบการณ์คุณครูก็บอกว่าพยายามมาโรงเรียนแต่เช้ามาดูแลเด็กมาเก็บเด็กไม่ว่าจะทำงานอะไรก็ตามเรื่องของเวลาสำคัญที่สุดต้องตรงต่อเวลามาเช้าดูแลเด็กส่วนกลับคุณจะกลับตรงเวลาหรือกลับเลทก็ได้แต่ขออย่ากลับก่อนเวลาราชการอันนี้ในเรื่องของเวลาแล้วก็การทำงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด จนสุดความสามารถงานไหนก็ตามที่มอบหมายให้ทำอย่าเพิ่งบอกว่าหนูทำไม่ได้หนูไม่เคยทำหนูต้องบอกว่าเดี๋ยวผมจะพยายามทำหรือหนูจะพยายามทำถ้าหนูทำไม่ได้ให้คุณครูแอ้ช่วยแนะนำช่วยอธิบายช่วยชี้แจงให้ผมนะครับให้หนูนะครับก็คือจะพยายามบอกว่าเรื่องของการรักษาเวลาการตรงต่อเวลาแล้วก็การปฏิบัติงานหน้าที่ให้ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดแล้วก็เรื่องของการแต่งกายเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนการที่เราจะออกไปเป็นครูเราจะแต่งตัววัยรุ่นหรือว่ากิ๊บเก๋อะไรได้ช่วงเสาร์อาทิตย์ของคุณแต่เมื่อคุณมาโรงเรียนแต่งยังไงให้ผู้ปกครองมองนักเรียนมองมองว่าเราเป็นคุณครู เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนเด็กที่จบออกไปหลายคนบอกว่าได้ผ่านมาตรงนี้รู้สึกว่าสบายมากเลยครับงานชิลมากเพราะว่านักศึกษาฝึกประสบการณ์หลายๆคนในหลายมหาลัยอยากมาที่อมรินทร์เพราะที่นี่เราเราสอนทุกอย่างให้กับนักศึกษาเลยนะคะเหมือนนักศึกษาในห้องเนี้ยเรื่องของการมาลงเวลาการทำงานทุกอย่างหมดเลยแม้แต่การประจำชั้นให้ประจำชั้นร่วมกับคุณครูประจำชั้น
โจทย์คือ สิบเจ็ดบวกสามเด็กๆเอาอะไรไว้ในใจคะ สิบเจ็ดไว้ในใจชูขึ้นมา นับต่อจาก สิบเจ็ดแล้ว ข้อนี้ตอบ ยี่สิบมีเลขอะไรบ้างคะ คุณครูพัชรีทวีทรัพย์ค่ะเป็นไอดอลในเรื่องของการดูแลเด็กค่ะ ตอนที่เป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์นะคะเหมือนเราได้สวมวิญญาณของความเป็นครูเลยเหมือนเราได้เป็นครูเต็มรูปแบบได้เจอปัญหาจริงได้แก้ปัญหาจริงค่ะครูพัชรีก็จะปล่อยให้ลุยเลยลุยกับปัญหาเลยแล้วก็จะคอยบอกว่าวันนี้แก้ถูกไหมวันนี้แก้ ได้ดีไหมอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าคุณครูเป็นคู่คิดอะค่ะไม่ไม่ได้เป็นเหมือนเพื่อนร่วมงานแต่เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดมีอะไรปรึกษาได้ ท่านก็จะให้คำปรึกษาโดยที่ไม่ไม่ได้กักเราเลยอย่างเงี้ยค่ะก็จะให้คำปรึกษาจากประสบการณ์จริงค่ะแล้วก็สอนวิธีการรับมือของเราว่าถ้าเจอปัญหาแบบนี้ให้รับรับมือกับปัญหายังไงเหมือนรู้สึกว่าตัวเองพัฒนาดีขึ้นรู้สึกว่าตัวเองเข้าใจเด็กมากยิ่งขึ้นค่ะจากประสบการณ์ด้วยแล้วก็จากคำสั่งสอนของคุณครูพัชรีด้วยค่ะ
ซึ่งเราเราเราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่ฉันก็ไม่ได้สอนแค่นักเรียนป หนึ่ง ให้อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นมีทักษะชีวิตนี่ฉันยังถึงหมายถึงนักศึกษาจากมหาลัยด้วยเหรอ การที่เรามีผู้บริหารที่ดีก็คือท่านดอกเตอร์ภารดีผังสง่าค่ะท่านเป็นผู้บริหารที่ ใจดีค่ะแบบเป็นกัลยาณมิตรทำให้เราอยากมาโรงเรียนเพราะคือถ้าท่านมอบหมายให้เราทำงานอะไรแสดงว่าท่านมั่นใจในตัวเราแล้วมองเห็นศักยภาพในตัวเราแล้วแล้วท่านก็จะไม่จู้จี้จุกจิกเลยนะแต่ว่าถ้าเราต้องการความช่วยเหลือหรือขาดแคลนอะไรสักอย่างเราไปแจ้งท่านท่านสนับสนุนทุกอย่างเลยคือการทำงานและบริหารงานของท่านก็คือท่านมีงานท่านแบ่งงานให้ทุกคนได้ทำเมื่อเราได้ทำงานเราจะมีประสบการณ์แล้วเราก็จะเติบโตในหน้าที่
บนเส้นทางวิชาชีพครูของครูแอที่เริ่มจากการเป็นนักศึกษาฝึกวิชาชีพครูจวบจนเข้ารับราชการครูณโรงเรียนวัดอมรินทรารามกว่า สิบหก ปีครูแอยังคงบ่มเพาะปลูกฝังด้วยความรักความเมตตาและเอาใจใส่ลูกศิษย์รวมไปถึงหล่อหลอมแม่พิมพ์ในแต่ละรุ่นให้เดินรอยตามเป็นครูที่ดีจวบจนถึงปัจจุบันครับ
ก็คือ รักรักลูกศิษย์เข้าใจลูกศิษย์ให้เหมือนลูกตัวเอง เมตตาให้มากที่สุด นะคะ แค่นั้นค่ะ แล้วก็ทำทุกอย่างด้วยใจ แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยแบบมาถูกทางแล้วค่ะมามาถูกทางแล้ว คือ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะจะเป็นครูที่แบบว่าเออลูกศิษย์เขียนถึงหรือว่าผู้ปกครองอ่าคิดถึง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือฝึกประสบการณ์เมื่อเขาได้ออกไปแล้วเขาก็ยังนำคำของเราเนี่ย ไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ยังคิดถึงเราอยู่ค่ะ รางวัลนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเป็นรางวัลสูงสุดในวิชาชีพของตัวครูแอเองไม่คิดว่าตัวเองจะได้เนาะเพราะว่าเราก็ทำทุกอย่างด้วยใจค่ะ
ช่วง Upskill Reskill ผู้บริหารจะมีแนวทางอย่างไรในการประกันคุณภาพโรงเรียนให้มีความยั่งยืน Upskill Reskill วันนี้มีแนวทางของโรงเรียนวัดอมรินทราราม หนึ่งในโรงเรียนคุณภาพสังกัดสปท.ที่ใช้การประกันคุณภาพด้วยการนิเทศ สามร้อยหกสิบ องศาครับ
ค่ะในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพครูนะคะก็คือ เราเป็นผู้บริหารแล้วก็หน้าที่เราก็คือพัฒนาครู เพื่อให้ครูไปพัฒนานักเรียนเพราะโจทย์สุดท้ายจริงๆของการศึกษาเนี่ยก็คือคุณภาพผู้เรียน ดังนั้นเราจะหวังแค่คุณภาพผู้เรียน อย่างเดียวโดยที่เราไม่พัฒนาครูไม่ได้นะคะ เราเลยต้องมีการพัฒนาครูซึ่งเราก็มีเครื่องมือในการ วัดคุณภาพของครู ซึ่งก็คล้ายๆกับหลักของการประกันคุณภาพครูก็คือ มันมีหลักเกณฑ์การประเมินครูตามแนวทางของมาตรฐานวิทยาฐานะของครูก็คือ พี เอ ซึ่ง พี เอ เนี่ยตอบโจทย์มากเลยก็คือให้ผู้บริหารไปอยู่ในห้องเรียนเนี่ยห้าชั่วโมง ให้รองผู้อำนวยการเนี่ย ไปอยู่ในห้องเรียนอ่ะสิบชั่วโมงต่อสัปดาห์ผู้อำนวยการโรงเรียนอยู่ห้าชั่วโมงต่อสัปดาห์ซึ่งตรงนี้มันมันตรงกับสิ่งที่เราทำอยู่ ก็คือพอเราไปอยู่ในห้องเรียนปุ๊บเนี่ยเราเห็นได้ทั้งการจัดบรรยากาศชั้นเรียนเห็นทั้งเทคนิควิธีการสอนของคุณครูเห็นการเตรียมการสอนของคุณครู เห็น การจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคนิควิธีต่างๆซึ่งตรงนี้มันก็คือการพัฒนาคุณภาพครูนั่นเองนะคะซึ่งเราก็มี เราก็มีตัวชี้วัดนะคะตามแนวทางของการประเมิน พี เอ พี เอ ก็คือการประเมิน คุณภาพครูตามมาตรฐานวิทยาฐานะของเขาแล้วก็ทำทุกอย่างเป็นเรื่องเดียวกัน เข้าห้องเรียนครั้งเดียวเนี่ย ดูสามอย่างเลย คือหนึ่งดูการจัดการเรียนการสอนนะคะดูบรรยากาศห้องเรียนนะคะ ดูเพื่อที่จะประเมินความดีความชอบ แล้วก็ดูเพื่อจะประเมินวิทยาฐานะ เพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ผู้บริหารต้องทำอยู่แล้ว แต่เราเข้าห้องเรียนไปเพื่อนิเทศ ครั้งเดียวเนี่ยเราดูได้หมดทุกอย่างเลย นะคะเพราะว่าหนึ่งชั่วโมงที่เราอยู่กับเขาเนี่ย แม้ว่าเขาจะเตรียมตัวหรือไม่เตรียมตัว เขาพร้อมหรือไม่พร้อมก็ช่างเราก็จะเห็น ซึ่งตรงนี้ถ้าเขาไม่พร้อมหรือเขาเตรียมตัวมาไม่ดีเนี่ย เราก็จะเห็นแล้วเราก็สามารถแนะนำแล้วก็พัฒนาปรับปรุงเขาได้ ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยก็คือถ้าเราไม่พาตัวไปอยู่ในห้องเรียนเนี่ยเราจะไม่เห็น แล้วเราก็จะพัฒนาเขาไม่ถูกทางแต่ถ้าเราไปอยู่ในห้องเรียนเนี่ยเราจะรู้จุดอ่อนจุดแข็งนะคะ แล้วก็สิ่งที่เป็นความโดดเด่นของคุณครูแต่ละคนณวันนี้เลยพี่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของ การพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ยืดหยุ่นปรับตัว คืออะไรมันจะเข้ามาก็ช่างเราต้องยืดหยุ่นแล้วก็ปรับตัวให้ได้แล้วก็มีการพัฒนาตัวเองให้ก้าวทันโลกสิ่งนี้สำคัญที่สุด อย่างที่เนี่ย พี่ก็พยายามทำตัวให้ทันสมัยนะ เพราะว่าผู้ปกครองที่เนี่ยเขาเป็นผู้ปกครองคนรุ่นใหม่ และเป็นศิริราชด้วย เขาอยู่กับเทคโนโลยี เขาอยู่กับ พัฒนาการทางการแพทย์ที่ล้ำทันสมัยใช่ไหมคะ แต่เราสอนถ้าเราสอนลูกเขาแบบเก่าเนี่ยย่ำอยู่กับที่ไม่ปรับตัวเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์ พี่ก็จะพัฒนาครูพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา คือเมื่อไหร่ก็ตามที่พี่รู้สึกว่าตัวเอง drop ไม่ทันโลกแล้ว พี่ก็จะเอาตัวเองไปพัฒนาตัวเอง แล้วก็จัดอบรมให้กับคุณครู อย่างที่เนี่ยจะอบอบรม เอ ไอ แล้วก็การใช้สื่อเทคโนโลยีเนี่ยใหม่ทุกสี่เดือน อัปเดตตลอด พยายามให้คุณครูเราเนี่ย ทันสมัย เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเด็กแซง เดี๋ยวผู้ปกครอง ผู้ปกครองแซงอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นสิ่งที่พี่คิดว่า คุณครูเราจะต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลา มันเป็นหัวใจสำคัญของการศึกษา